Channel 9 Tarot Payakon by kru.A ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามค่ะ กลางฝ่ามือถือว่าเป็นศูนย์รวมของเส้นต่างๆ ที่ส่งผลต่อชะตาชีวิตค่ะ เครื่องหมายต่างๆที่อยู่บนกลางฝ่ามือ จะส่งผลอิทธิพล ทั้งดีและไม่ดีต่อเจ้าชะตานะคะ วันนี้เราจะมาดูกันค่ะว่าบริเวณกลางฝ่ามือหรือว่าที่ราบอังคารนั้น จะส่งผลอย่างไรต่อชะตาชีวิตค่ะ ที่ราบอังคารนะคะก็จะอยู่บริเวณระหว่างตรงนี้ค่ะ ระหว่างเส้นชีวิตกับเส้นสมองนะคะ ถ้าบริเวณกลางฝ่ามือหรือที่ราบอังคารนี้นะคะ มีเส้นตัดมาผ่านแบบนี้นะคะ จะบ่งบอกว่าชีวิตของเจ้าชะตานั้นจะพบกับปัญหาอุปสรรค การเสียเงินเสียทอง ความทุกข์ต่างๆ แต่ถ้าเกิดว่าที่ราบอังคารนั้นมีเครื่องหมาย เช่น ดาว ก็จะบ่งบอกว่าเจ้าชะตานั้นจะมีโชคค่ะ มีชื่อเสียงที่ดี มีคนอุปถัมภ์ช่วยเหลือนะคะ ทำให้ชีวิตนั้นมีความสุขสบาย แล้วก็มีเงินมีทอง ถ้าหากมีสัญลักษณ์รูปสามง่าม หรือตรีศูลนะคะ เกิดขึ้นมาที่กลางฝ่ามือที่ราบอังคาร อันนี้คือสัญลักษณ์ที่ดีค่ะ บ่งบอกถึงความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ การได้รับความช่วยเหลือ การมีชื่อเสียง แล้วก็ความมั่นคงนะคะ เงินทองที่ครอบครอง และการมีอสังหาริมทรัพย์ค่ะ เป็นสัญลักษณ์ที่ดี และถ้ามีรูปสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมหมายถึงสัญลักษณ์แห่งการปกป้องค่ะ บ่งบอกว่าเจ้าชะตาจะได้รับการปกป้องจากอันตรายและสิ่งไม่ดีหรือโชคร้ายต่างๆค่ะ เหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ แล้วถ้าถึงเวลาที่จะต้องเจอกับอุปสรรคปัญหาต่างๆในชีวิตก็มักจะแคล้วคลาด มีคนมาช่วยหรือหลุดรอดพ้นจากปัญหาอุปสรรคนะคะ สิ่งไม่ดีหรือโชคร้ายต่างๆได้ค่ะ พร้อมทั้งหมายถึงความมั่งคั่ง ความสุข และก็ความมั่นคงในชีวิตด้วยค่ะและถ้าหากที่ราบอังคารมีสามเหลี่ยมนะคะ เป็นสัญลักษณ์ที่ดี บ่งบอกว่าเจ้าชะตานั้นจะมีคนเคารพนับถือ มีชื่อเสียง มีอำนาจ มักจะเกิดขึ้นในมือของผู้ที่เป็นนักการเมืองหรือทำหน้าที่เป็นผู้นำนะคะ ก็จะส่งผลให้มีอำนาจแล้วก็มีคนเชื่อฟัง พูดจาอะไรก็มีคนเชื่อถือเชื่อฟังค่ะ และยังหมายถึงความมั่งคั่งความร่ำรวยได้ด้วยนะคะ สำหรับสัญลักษณ์รูปสามเหลี่ยมค่ะ ต่อไปนะคะ ถ้า มีลักษณะของกากบาทเกิดขึ้นมานะคะ เหมือนในภาพนี้มีกากบาทเกิดขึ้นมา กากบาทเป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่า จะมีหนี้ นะคะ คือมีเครดิตดี สามารถที่จะกู้เงินนะคะ มีเครดิต มีความเชื่อถือ สามารถกู้เงินจากธนาคารได้ แต่ก็หมายความว่าเจ้าชะตาจะมีหนี้มาเป็นสมบัติมาครอบครองค่ะ ดังนั้นใน สัญลักษณ์ของกากบาทกลางฝ่ามือตรงที่ราบอังคารนะคะ ไม่ใช่ตรงนี้นะคะ คนละความหมายกันนะคะกับกากบาทตรงบริเวณนี้นะคะ ซึ่งอยู่ระหว่างเส้น สมองกับเส้นหัวใจ อันนี้เป็นกากบาทที่มีความหมายดีค่ะ แต่สำหรับกากบาทที่เกิดขึ้นบริเวณที่ราบอังคารนะคะ ระหว่างเส้นชีวิตกับเส้นสมองนั้นนะคะ ก็บ่งบอกว่าจะมีหนี้ก็คือมีเครดิตดีนะคะ แต่ก็จะมีหนี้นั่นเองค่ะ และหากมี สัญลักษณ์รูปตะแกรงเกิดขึ้น ที่ กลางฝ่ามือแบบนี้นะคะ ที่ราบอังคาร บ่งบอกว่าชีวิตจะเต็มไปด้วยขวากหนาม ความทุกข์นะคะ คิดลบ มีแต่เรื่องวุ่นวายใจนะคะ ชีวิตเหมือนติดกับดักนะคะ ติดติดขัดขัด ไม่ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาสักที มีแต่ความวุ่นวายนะคะ แล้วก็การเสียเงินเสียทอง หากมีไฟหรือขี้แมลงวันนะคะ เกิดขึ้นบนที่ราบอังคาร นี่คือสัญลักษณ์ที่ไม่ดีเลยค่ะ หมายถึงการ ทำผิดกฎหมายหรือว่าการที่จะมีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการผิดกฎหมายนะคะ หรือการ ติดตารางนะคะ ติดคุก ถ้ามีก็รีบเอาออกเลยนะคะ เพราะว่าเป็นสัญญาณที่ไม่ดีค่ะ เส้นวาสนาที่พุ่งขึ้นไปบนเนินเสาผ่านที่ราบอังคาร และบริเวณนี้เกิดมีลักษณะของเกาะเกิดขึ้นมานะคะ ตรงที่ราบอังคารพอดี นี่ก็เป็นสัญลักษณ์ที่ไม่ดีค่ะ บ่งบอกว่าชีวิตจะมีอุปสรรคมีปัญหานะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะ ชีวิตการงานมีการเปลี่ยนแปลง มีปัญหาเรื่องโยกย้ายที่ทำงานเปลี่ยนงานหรืออุปสรรคเกี่ยวกับเรื่องของการงานหรือแม้แต่เรื่องของที่อยู่อาศัยด้วยค่ะ และถ้าเกิดว่ามีลักษณะของวงกลมหรือว่าเกาะเกิดขึ้นมานะคะ เป็นรูปลักษณะแบบนี้ บนที่ราบอังคาร นี่ก็เป็นสัญลักษณ์ที่ไม่ดีค่ะ หมายถึงชีวิตที่มีอุปสรรคมีปัญหาการเสียเงินเสียทอง ความทุกข์ความผิดหวัง และเรื่องไม่ดีต่างๆที่จะเกิดขึ้นค่ะ ใครที่มีสัญลักษณ์ที่ไม่ดีต่างๆนะคะ เกิดขึ้นบนที่ราบอังคาร ก็ต้องระมัดระวังตัวเองนะคะ และก็หมั่นที่จะสวดมนต์อยู่เสมอค่ะนะคะ และก็สร้างบารมีเชื่อมั่นในคุณงามความดีนะคะทำบุญสร้างบารมีอยู่เสมอนะคะ เพื่อที่จะทำให้ชะตาชีวิตนั้นดีขึ้น เส้นดีๆนะคะ ก็จะเกิดขึ้นมา สัญลักษณ์ดีๆ ก็จะเกิดขึ้นมานะคะ แล้วก็สัญลักษณ์ที่ไม่ดีต่างๆ ก็จะค่อยๆเลือนหายไปได้ เพราะว่าเส้นย่อยๆต่างๆ เหล่านี้นะคะ สามารถที่จะเกิดขึ้นแล้วก็ สามารถที่จะจางหายได้นะคะ มีการเปลี่ยนแปลงในทุกๆ 6 เดือนค่ะนะคะถ้ามันคอยสังเกตให้ดีๆ จะเห็นได้ว่ามันจะมีเส้นเกิดใหม่ขึ้นมา แล้วบางครั้งเนี่ยบางเส้นก็จะหายไปจากมือเรา นั่นก็เกิดจากกรรมคือการกระทำนะคะ การทำความดีก็จะเกิดสัญลักษณ์ที่ดี แล้วก็เส้นที่ดีเกิดขึ้นมา และถ้าบาปนะคะ ก็จะเกิดสัญลักษณ์ที่ไม่ดี เส้นที่ไม่ดีนะคะ เกาะแก่งตะข่ายตารางต่างๆ จุดดำต่างๆนะคะ เกิดขึ้นมา ก็จะทำให้ชีวิตนั้นพบกับโชคร้ายนะคะทำให้ความทุกข์หรือว่าการสูญเสียเงินทองก็จะเข้ามาเยือนนั่นเองค่ะ ดังนั้นก็มันทำความดีนะคะ เพื่อที่จะลิขิตชะตาชีวิตให้โชคดีค่ะ
ฝากกดติดตามให้กำลังใจ Channel 9 Tarot Payakon by kru.A ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจจัดทำคอนเทนต์คลิปดีๆ มาฝากทุกคนกันอีกในทุกๆวันค่ะ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน หรือจะคอมเมนต์มาให้กำลังใจกันหรือมาแชร์ประสบการณ์กัน ก็จะขอบพระคุณมากๆค่ะ